เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเหล่าศิลปินดาราก็ต่างตบเท้าคว้าปริญญาจากรั้วจามจุรีกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ โดยมีพระเอกหนุ่มหล่อสนสัญยุคทรงไพศาลที่ศึกษาจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมนาโน หลักสูตรนานาชาติ เมปวินสุดาจันเกต นักแสดงและพิธีกรก็จบจากคณะนิเทศศาสตร์ภาควิชาการประชาสัมพันธ์ สาขาวิชาการโฆษณา ตามด้วยนางเอกคลื่นลูกใหม่ เอ็มสิริพิชยา ที่คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะครุศาสตร์ และปิดท้ายที่สามสาวนำทีมโดย มัดหมี่พิมพ์ดาว แต้วณฐพร ตรีนันทรัตน์ที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับ2
ก็รู้สึกซาบซึ้งมากนะครับ แล้วก็ยินดีมากที่ตัวเองและเพื่อนๆทุกคนจบพร้อมกันนะครับ แล้วก็ผมซาบซึ้งที่ได้เจอประเทศมากๆเลย
แล้วก็ดีใจมากค่ะดีใจแทนทุกคนแล้วก็ภูมิใจมากด้วยที่แบบวันนี้เราทำได้พร้อมกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะได้เกียรตินิยมอันดับ2ค่ะได้แบบ เฉียดเฉียดมานิดเดียว ค่ะ
ไล่ฝั่งนี้ก่อนนะ
ก็
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอพระเทพแบบว่าใกล้แบบใกล้ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ จบจากศิลปกรรมค่ะใช่เฉียดฉิวมาเหมือนพี่แต้วเหมือนกันอันดับ2แบบนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จบครุศาสตร์ค่ะ ก็ ดีใจปลาบปลื้มความรู้สึกเหมือนกันทุกคนเนาะแล้วก็คือแบบร้องไห้เลยอ่ะแบบว่าคือตรงที่นั่งอยู่ใกล้พระพักตร์มากเลยอย่างเงี้ยก็จบมาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
อันนี้เก่งจัดค่ะ
ยอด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 
ค่ะ
ค่ะมันมีก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจเหมือนทุกๆคนเลยค่ะ ก็มันมีอยู่คณะศิลปกรรมนะคะ เอก Voice ค่ะ ก็ เหมือนกับพี่แต้วกับเพื่อนค่ะ ก็ได้เกียรตินิยมอันดับ2ค่ะ
ทุกคนเกียรตินิยมหมดเลยเมย์อันดับ 3 ได้ไหมคะ ไม่มี โอเคเราจะเป็นเพื่อนกันก็คือจบจากนิเทศศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เอกโฆษณาค่ะ ก็ จบด้วยเกรดเฉลี่ย 3 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ ไม่ถึงเกียรตินิยม <laughs> ค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ก็เห็นแบบว่าอย่างแบบอยู่กับโซนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วแบบจบพร้อมกันก็ ดีใจดีใจ
ก็สนคงทำงานในวงการก่อนนะครับ คงแบบ เล่นละครให้ดีก่อน แล้วก็ดูแนวโน้มอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับผม
ถ้าของแต้วก็คงเหมือนกับสนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับเรามีละครต้องรับผิดชอบอยู่2เรื่องเลยค่ะ ก็ค่อนข้างหนักแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีค่ะ
จบแล้ว
ค่ะ
เตรียมลุยงานกัน7 วันทำการค่ะ
แน่นอนค่ะ ว่างเลยค่ะ เอามาเลยค่ะงาน
ก็ประมาณพวกเราว่างแล้วนะคะตอนนี้
มีใครจะเรียนต่อโท
แบบเลยไหมจะเรียนเลย
ยัง
คงจะยัง
ประสบการณ์กันก่อนทำงานเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานก่อน